รถไฟราง น้อยจังวะ รถไฟรางไปแล้วนู่น นี่รถไฟฟ้ามาแล้ว รถไฟรางกับรถไฟฟ้า รถไฟรางอยู่ข้างล่าง รถไฟฟ้าอยู่ข้างบน ไปแล้ว ดูความเร็วนะครับผม รถไฟฟ้าไปแล้วนู่นน่ะ โน่น รถไฟฟ้าไปแล้ว รถไฟรางยังอยู่ข้างล่างแวบๆอยู่เลยนะ นั่นน่ะ แวบๆอยู่เลยรถไฟราง ไปดีกว่า ร้อน ยุงเยอะ